เคครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูเขาตกเบ็ดอยู่ตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปดูสวนอ่าผักนะครับ หรือว่าสวนหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ไปกันดีกว่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว จะพาเพื่อนๆครับไปดูเขาตกปลาอีกนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะได้ปลาเยอะหรือเปล่านะครับ ที่อ่างเก็บน้ำปลาห้วยขอนแก่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ ว้าว ได้ป่ะครับเนี่ย บ่ได้หรือกะหามาครับ <laughs> เหรอ โอ้น้ำคือแห้งจังเลยอ๋อ เอาเงี้ยอย่างครับนี่ เงี้ยเสเดียน อ๋อ ยังบ่ได้จักตัว
บ่
ทางคุณเพิ่นก็ได้อะเด้ทางนั้น ทางนั้นเพิ่นตกอยู่ทางนั้น
ปลาจังหวะ
ปลาปลากดแล้วก็ปลายี่สบดิ ปลาปัก บ่เป็นปลาปักนะปลา ขายปลาขาวนะ
ขึ้นนะ
เออ ยิงปลาน้ำดิ
ปลาขึ้นในคนกว่าน้ำ
นะ ได้ได้สะโดดยังอยากเที่ยว
วันนี้เห็นได้ปลาบึกอย่างวะอยู่นี่แหละ
เหรอ
มันห้าสิบโลจริง
โอ้
ขึ้นไปเป็นอยู่
โอ้บ่โตเท่ากระสอบอีกติ
พูดแล้ว
เสียดายมาเห็นเนาะ
ไม่ได้หายลูกเลย
อืม
ขึ้นไป
น้ำมันแห้งจังเด้เนี่ยล่ะ
ไปเห็นน้ำประปานี่ก็มัน
ครับ น้ำน้ำบางหุ่นใส่น้ำออกบ่อกันนะ ทางล่างปะ ฝนตกก็ตกค่อยๆนึงเนาะ
เออมันมีฝนนะ
ฝนตกบ่แห้ง
แป๊กคือกันนะวะ
ปกติเดือนนี้มันน้ำน่าสิขึ้นหลายแล้วเนี่ย
โอ้ยน้ำเต็มอ่างแล้ว
นะ
นี่น้ำแห้งหมดเลยแป๊ก
น้ำประปานี่เอาไปเฮ็ดน้ำประปาชุมชนนี่ดิหรือว่า
ปลาลมสักนี่นะรู้นะ
เหรอ
รู้มันรูดทอมอยู่ไหนหูเรื่องมะ
อืม
ว่ามึงนี่ได้ไปอ่ะ
บางคนก็ฮักว่าเอาไปล้มเก้าน้ำ
แม่น มันเก่านำ
เฮ้ย
เปิดอยู่ตลอดดิ
เนาะ
พออยู่ได้ พออยู่ล่างนู้น
วางอยู่ได้แม
บ่เร็วปานใดเนาะ
่ ลงมือละนิ้ววะดิ
ฮะ
ลงมือละนิ้ววะดิ
เออ คันมีกลิ่นเลย
กินแล้ว ปันนี้ยังบ่มีน้ำอ่ะ
ดื่มน้ำน้ำกอเนี่ยบ่ใช่อะ
น้ำก็ก็มาจากน้ำตกทานทิพย์พุ่นติ
เออ
ก็สิมีบ่นั้นน่ะ
เอามาตีหัวมาตีหัวการเกษตร
ไอ้บ่ป่าป่าป่าคือกับบ้านเฮานี่ติ
ตอนนั้นมีประปา
<laughs> เหรอ
เฮ็ดการเกษตร
อืม
มันซุ่มแนวนี้
อืม โอ้แห้งคัก
เด้
วังที่ผมมาหั่น อยู่พี่ไหม
เออ
มาเที่ย ก้อนนั้นติเหรอ อยู่เฮียอยู่บนไม้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม้เนี่ย
พังเลย
มัน เดือนสองเดือนนี่ติเหรอ เดือนที่แล้วหรือสองเดือน
มีเวียนน้ำอยู่
นั่นน่ะ ดินอย่างซี่บ่เห็นแล้วเนี่ย
เหนือ
<coughs> ประชาชนก็เดือดร้อนนะเนี่ย ประชาชนทางพุ่นสบายแต่ประชาชนทางเนี้ยเดือดร้อนเออ ซอยกันไปนะ เขาก็บ่มีอ่างเก็บน้ำ มีมีก็มีอย่าง ปลาแดงติ อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กอะ นั้นขนาดเล็ก
แคบเด้ เยี่ยมแม่นสักน้ำประปา
เอา สิเอาได้บ่ เดี๋ยวก็แห้งอีก
สักสัก
เหรอ
ตื้นเกินอันนี้
เห็น ไปเดี๋ยวผมไปละ
ครับ
นึกว่าได้ปลาสนุก
บ่บ่บ่
<laughs> อ่าครับผม โอ้ย ย่างลงมาบ่เท่าใดย่างขึ้นนี่เด้เนี่ยเมื่อยจังเนี่ย <laughs> เป็นกิโลก็เป็นกิโลนะเนี่ย ย่างขึ้นไปเนี่ย โอเค เหนื่อยนะครับ โอ้ โอ้ นี่ครึ่งทางแล้วครับ โอ้ เหนื่อย ตอนนี้เหมือน เหมือนปีนเขาอยู่เลยนะครับ โอ้ ในยามเย็นนะครับ ก็จะมี กลุ่มวัยรุ่นนะครับมา เล่นอยู่ มานั่งเล่นนะครับ อยู่ที่ สันอ่างเก็บน้ำนะครับ แต่ตอนนี้ผมเหนื่อยมากๆ เหนื่อยจริงๆครับ นี่ครับก็จะมีวัยรุ่นนะครับมา นั่งเล่นนะครับ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำนี้นะครับ เนี่ย เหนื่อยมากๆครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ อ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู สวน อ่าไร่ ไร่หน่อไม้ฝรั่งนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ผมอ่าไม่ใช่เดือนที่แล้ว เดือนก่อนนู้นนะครับ ผมมา ถ่ายนะครับ ก็ ยังไม่มีหน่อนะครับ ไม่มีต้นขึ้นมานะครับ เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูนะครับ โอ้ย ครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่ ฝนลงเม็ดนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี กลุ่มวัยรุ่นนะครับมา นั่ง รับประทานหรือว่ามาดื่มน้ำดื่มอะไรกันอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอ ดื่มน้ำก่อนนะครับ ครับผม เมื่อกี้นี้ครับ ผมได้ไปขอคุณลุงนะครับสองคนนะครับ ที่ไป ใส่ดางนะครับ หรือว่าไปใส่ไข่นะครับ เขาไม่ให้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ไปด้านในนะครับ เขาก็คงใส่อ่า อ่า นะครับ ก็เห็นอยู่ไกลๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ เห็นอยู่ไกลๆนะครับ ก็จะเป็นนาข้าวนะครับ เป็นนาข้าวนะครับ เป็นนาข้าวทั้งหมดนะครับ อยู่ทางโน้นนะครับ ก็ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับ ที่สปริงเวย์นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นนะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ